Bandicam เหรอ
อืมใช่เราใช้ Bandicam
อ้าวเอ้ยแต่ทำไมของ Windows นายไอ
อืม อ่ะ
ไอพวกเกมมันไปอยู่ด้านขวาหมดเลยอะ
เกมเหรอก็เรา ตั้งเกมไว้อยู่ข้างขวาไง
อ๋อ คือไม่ได้เซ็ตไว้อยู่ข้างล่างใช่ป่ะ
ใช่ไม่ได้อยู่ข้างล่าง
โอ้โหเปิดมาก็ได้ยินเลยโอ้ยเชี่ยชิบหาย เสียงพี่มาแต่ไกลเลยนะแฟน
โอ้ย อืม
นี่ไงฟอสกับเบล เล่นกันอยู่เลย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
แซนแซนก็อยู่ข้างล่าง
น่าสนใจจะมาเล่น Mitosis กับเราไหม
เอ้ยแซนได้ยิน เอ้ยทำทำไมนายเปิดมานายไม่พูดอะไรเลยแซน
เราขี้เกียจ
ไอคลิปโทรีแบง
เราขี้เกียจพูด
ไฟตัดนายได้พูดอะไรบ้าง
ไม่ได้พูดโอ้ย โอ้ยใครสนใจจะมาเล่น Mitosis กับเราบ้างไหม อือหือ
ไปดูของฟอสดีกว่า เดี๋ยวไปดูอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยทำไมเคอร์บี้มันไม่ฮิตเลยเหรอ
ทำไมมันแหลกอะไรเช่นนี้
เฮ้ยแซนเคอร์บี้มันไม่ฮิตเลยเหรอแม่ง
เคอร์บี้มันตก
มีแค่สิบเอ็ดวิวเองอะ
เคอร์บี้ของปาตกยุคไปแล้ว
ไอ้เว้ย
อือหือแหลกอย่างมหาศาล
เฮ้ยเจอช่องนภัสด้วยว่ะ
ได้เหรอรหัสดาวพัดอัพอะไรบ้างอะ
นภัสใช้รูปอะไรก็ไม่รู้อะนภัสมันไม่มีอะไรเลยแต่มีคน
เอาขอละโอ้ย
subscribe หนึ่งคน เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไงที่ไม่มีคน ที่ไม่ได้ลงคลิปอะไร
เออแซนนายยังไม่มีไอ้นี่ intro เลย
อะไรนะ
นายยังไม่มี intro นะ
ยังไม่มีอ่ะ เราทำ intro ไม่เป็นอ่ะของแชตเตอร์
บอสเป็นคนแรกในกลุ่มกลุ่มเราที่มี intro คือดู intro บอสดิแค่ซูมเข้าซูมออก
หน้าหน้าหน้า เออปอดมันสร้าง intro ยังไงอะรู้ปะ
โอ้เราสร้าง intro ได้ดีกว่าบอสอีกต้อง ไม่แฟนในมีเวลามีไอ้นี่เวลาเขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไรอะ
เออ
อะไรหรือ
Camtasia Camtasia Studio แบบ
ไม่มีอ่ะ
เรามีอยู่มันสามารถ
เสียตังค์ป่ะ
ตัดต่อคลิปได้แล้วก็
โอ้ย
ตัดต่อคลิปได้
ตัดต่อคลิปได้แล้วอะไรต่อเหรอ
ตัดต่อคลิปได้สร้าง intro ได้เยอะแยะมากมาย
เสียตังค์ป่ะ Camtasia เนี่ย
เสียตังค์แต่เราโหลดแบบฟรีมาแบบถาวรด้วย
เดี๋ยวคลิปเราติดลิขสิทธิ์ เออเราจะหาเพลงยังไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ย
ก็นายก็ต้องวางลิงก์ เครดิตไว้ข้างล่าง
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดทำยังไงก็ติดลิขสิทธิ์อ่ะ ต้องเปลี่ยนเพลง
งั้นก็ไม่มีทางแล้วนายก็ต้อง นายมีวิธีเดียวเลยคือนายต้องจ่ายตังค์ไอ้นี่
ไม่มีทาง
งั้นนายก็วางลิงก์ลิงก์เขาเรียกไม่ได้เรียกว่าลิงก์ต้องเรียกว่า
อืม
เครดิตอะไว้ข้างล่างอย่างฟอสอย่างเงี้ยฟอสมันเอาเพลงของใครมาวะ
วางเครดิต ว่ามันเอาเพลงของใครมาไม่รู้อะ
เนี่ยเพลงเนี้ย เนี่ย อีก King of a Day Feat Queen Cherry Queen เนี่ยฟอสมันก็แปะไว้เรียบร้อยคลิปก็ไม่ถูกแบนแล้ว แค่นี้คลิปก็ไม่ถูกแบนแล้วเว้ย
อืม นี่เรามาเล่นมิโตซิกันไหมบิวเดี๋ยวนายต้องไปนอนแล้ว นี่มันเป็นเวลากี่โมงเนี่ยสี่ทุ่มเอ้ยสามทุ่มห้าเก้า
แม่เราทำบ้าเลย
เยอะกินมันนั่นแหละ
โอ้แทนมีคนชื่อ Crazy Gamer มี The Crazy Gamer
ของเราก็มีแต่คนชื่อโซโซ
The Crazy Gamer มี The Crazy Gamer กันทั้งนั้นเลย
อืม
The Crazy Gamer and YouTuber The Crazy Gamer The Crazy Gamer The Crazy แม่ง Crazy Gamer กันหมด
นักบ้าเล่นเกม
แต่ดูแต่ละคนแม่งเป็นฝรั่ง แล้วดูมันถ่ายอะไร Mortal Kombat แล้วแม่งก็ไม่ได้ใช้แอปในมือถือด้วยนะแม่งใช้กล้องมือถืออีกอันนึงถ่าย iPad
เราตายชัวร์เลย
Call of Duty สาม Day of Minecraft อะไรเนี่ยปัญญาอ่อนมาก เนี่ยเค Crazy Crafting Grand Theft Auto ห้า
อือฮึ
มันก็ถ่ายจากบ้านมันเลย แล้วก็อวดมีการอวดผมม่วงด้วยนะโซโซ่แฮร์ เออดี
ไปเลิกเล่น
เอ้ยฉันฉันได้ลองเขียนนี่ดิโซโซเกมมิ่ง โซโซเกม้
ได
มิ่งเฉยๆนะเลยแล้วก็เขียนว่า intro อ่ะ